波者那博海拉。
อันนี้คือประโยค
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ช้าๆเริ่มใหม่ทีละคำ
หนูหนูต้องทายแต่ตอนไหนตรงไหน
ได้ได้เลยได้เลยได้เลย
ว่า ว่า ว่าแล้ว
瓦克里斯曼尼。
ว่าแล้วสุมานีสุมานี
ว่าว่า
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย
ว่าเคอรี่สุมานี
สมานนี้
สมานีนี่
瓦克里斯曼尼。
สมานี
ว่า
瓦瓦
วันคริสต์มาสนี้
วันคริสต์มาส Day วันคริสต์มาส Day เน่เน่เน่โอเคโอเค
扎口拉几。
คริสต์มาสนี้จะขอลาที
จะขอลาที
จะขอละ
จะขอ
จะขอลาจะขอลาลา
จะขอจะ
拉几
อะไร
ขอ
拉几。
จะขอลากิจ
จะขอลากินโอเค
จะขอลากิจ
外山打野口辣。
ไปไหว้ซานตาคลอส
ไปไหว้
ไปไหว้
คือโคราช
โอ้โห
ไปไหว้
โอ้โห
ไปไหว้ซานตาคลอส
山打爷。
ไม่ใช่ซานตาคลอสไม่ไหว้ซานตาคลอสทำไมหรอ
ซานตาเย ซานตาเย
ไป
白外山打野口辣。
ไปไหว้ ไปไหว้
ไปไหว้
ศาลตายายไปโคราช
ไปไหว้ศาลตายาย ไปเลยไปศาลตายาย
口辣。
โคราช
โคราชโคราช
เย่
巴达尼。
ที่ปัตตานี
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 装作买拜，火那买眼。
สวงทั่ว
ส่งชั่ว
ส่ง
ส่งส่งจดหมายไป
ส่ง ส่งจดหมายไป
โอ้
เชี่ยกูเก่งกูเก่งกูเก่ง
火那买眼。
เฮ้ยเราจะเร็วแล้วเนี่ย พ่อหน้าหมาเย่
火那买眼。
ไปเลยว่าได้ไป
马眼。
พ่อพ่อโผล่หน้าโผล่หน้ามา
ส่งจดหมายไป
火那买眼。
งวดหน้า
หวดหน้าหวด
火那
หัวหน้า
买眼。
ครั้งหน้า
ยี่ พูดคำนั้น
หัวหน้าหัวหน้า
หัวหน้า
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 หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า
หัวหน้าหัวหน้า
หัวหน้าเลย
买眼。
หมายเหตุ
ไม่
ไม่ไม่เห็น
买眼。买眼。
ไม่ไม่
ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่ฮะ
ไม่ถึง
ไม่
买
ไม่
买眼。
อะไร
ไม่เย็น
买眼。
ไม่เย็น
ไม่อ่าน
อ่าน
อ่านเขาว่า
ไม่อ่าน
ไม่อ่านไม่อ่าน
พูดแล้ว ไม่อ่านหัวหน้าไม่อ่าน
ไม่เย็น
จะไม่ไหวแล้วจะไม่ไหวแล้วนะ
ไม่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 เย็น
แน่แน่
ว่าด่าแล้วเสื้อ ด่าแล้วเสื้อกว่า
托者那
พ่อเจอหน้า
พอเจอหน้า
พอจะนะ
เจอหน้า
อ่า
够错飞百垒炸。
ฉันฉันก็
อืม ฉันก็
ฉันก็
ก็ อะไรอ่ะ
ฉันก็
ฉันก็อะไรไป
ฉันก็
错飞
เลยจ้า
ชูเฟ
错飞。
ฉันก็ฉันบิน
บินทำไมล่ะบินทำไมล่ะ
ฉันก็พวกเจ้าเฟฉันก็
错飞
ช่วย
อะไรฉันก็
错飞错飞百垒炸。
ไม่ใช่ มีไฟมีไฟ
ฉันก็เลยช็อตไปเลยจ้า
ช็อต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 
错飞
ช็อตไฟไปเลยจ้า
错飞。
ไม่ใช่ไฟช็อตเดี๋ยวนี้เขาเรียกช็อตอะไรช็อต
错飞
ช็อต feel
ช็อต feel ฉันก็ช็อต feel
อ๋อ ไปเลยจ้า
ไป
百垒炸。
ไปเลยจ้าโอเค
เลยจ้า
โอเค